สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมรัตนศักดิ์รัตนมณีหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการธนาคารน้ำใต้ดิน สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณนะครับ พาทุกคนนะครับมาดูการทำธนาคารน้ำใต้ดินบน เทือกเขาภูแลนคาครับ บ้านโนนแดงอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ จากกายภาพที่เห็นครับ เป็นพลานหินนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ที่บ่งบอกว่าเมื่อก่อนที่นี่แล้งซ้ำซากครับ เวลาฝนตกมานะครับ ก็จะหลากลงไปนะครับ จากตรงนี้ก็จะพาน้ำไปท่วมอำเภอบ้านเข้า แล้วก็ไปท่วมตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ จากที่ หก ปีที่ท่านหลวงพ่อสมานสิริปัญโยได้มอบหมายให้เรามาทำธนาคารน้ำใต้ดินที่นี่ไว้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดูพามาดูตรงนี้ครับ ดูนะครับ กายภาพเป็นหินเป็นพลานเลยนะครับ มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ที่เห็นท่อตรงนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เราเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับ หลุมหลุมนี้นะครับ เป็นหลุมที่อยู่บนพลานหินความลึก สิบสอง เมตรนะครับ ในผืนป่าเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ ห้า หลุมนะครับ แล้วก็มีหลุมธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดแบบเล็กกระจายอยู่เป็นร้อยๆหลุมเลยนะครับ เมื่อเราเก็บน้ำบนภูเขาไว้ได้เยอะๆนะครับ วันนี้เนี่ยฝนหยุดตกไปนานแล้วครับ แต่ว่าน้ำใน ภูเขาในหินยังมีอยู่นะครับ การเก็บน้ำลงสู่หินใต้ดินจะทำให้ต้นไม้ในผืนป่าเนี่ยอยู่รอดพ้นในช่วงฤดูแล้งได้นะครับ ซึ่งในปีหน้าเนี่ยจะมีการทำนายว่า จะเกิดความแล้งอย่างรุนแรงนะครับ เรามาดูครับน้ำที่เราเก็บไว้นะครับ ทั้งๆที่ฝนหยุดตกไปนานแล้วนะครับ น้ำที่เห็นอยู่เนี่ยเมื่อสักครู่ผมโกยดินออกนะครับ ก็เลยเห็นเป็นสีแดงนะครับ แต่น้ำจริงๆเนี่ยใสมากนะครับ ดูนะครับ ใสมากเลยนะครับ และสำคัญคือ จืดสนิทครับ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย น้ำเหล่านี้เมื่ออยู่ในผืนป่าและเป็นน้ำสะอาดเนี่ยนะครับ หนึ่งสัตว์ก็กินได้ ต้นไม้ได้ชะลอ เก็บน้ำไว้อยู่รอดพ้นในช่วงฤดูแล้งแน่นอนนะครับ เราจึงแนะนำว่าใครอยู่ในพื้นที่ไหนๆก็ตามไม่ว่าบนเขาหรือที่ลุ่มสามารถทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด ไว้ช่วยเหลือตัวเองเก็บน้ำเก็บความชื้นไว้ได้นะครับ ใครสนใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน สามารถศึกษาได้ทางเพจหรือ Facebook Groundwater Bank นะครับ ตรงนั้นก็สามารถส่งข้อความเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับพื้นที่นี้เรากำลังจัดจัดสร้างกุฏิถวายท่านหลวงพ่อสมานสิริปัญโยนะครับ ซึ่งจะทำเป็นที่พักสงฆ์เพื่ออนุรักษ์หรือเก็บรักษาป่าผืนนี้ไม่ให้มีคนมาลุกล้ำตัดต้นไม้หรือทำลายป่านะครับ สำหรับวันนี้ คงต้องลาเพียงแค่นี้ครับ ชิมน้ำอีกทีครับ น้ำจืดสนิทจริงๆ ดูนะครับ แล้วก็ใสด้วยครับ วันนี้ผมลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ